เห็นผมทีไรก็คิดแต่เรื่องถ่านไฟเก่าเนี่ยผมวิ่งมาอานะครับ ปัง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  ก้อยสอง
ไปเริ่ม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 
ที่เดิมหมอ ที่เดิมก็ได้เว้ย นี่ดีใจไหมครับพวกคุณเป็นฝ่ายชนะครับผมโชคชา
ชนะเด็กชนะเด็ก
อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเร็ว ปิดตัวด้วยปิดตัวด้วยเร็ว
เอาไม่ได้ต่อยหรอฮุบฮุบทำไมฮุบขึ้นนะ
อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต
โอ้ โอ้ลืมหมดเลย
ลืมหมดแล้ววันฉลองลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืมหมดแล้ว ยามินฟิตเว้ย พอได้ต่อยรายการมันยามินฟิตจังวะ ยามินหำสีด
ลืมหมดแล้ววันฉลองลืมหมดแล้ว เออไปฮุก ปิดตัวเยอะ
จริงจริง นี่นะครับเจ้าพ่อคำสีดยามิน ก็แพ้พระจันทร์ฉายอยู่
มวยมวยตัวเตี้ยเขาไปป่าไปฉลอง
จะหาลงมาเรียนบอกบอกตามไม่ดี
แล้วหนึ่งสองเร็ว
พี่แพ้ว่า
ผมบอกว่ายังไม่อยู่ไกลผมมันสามคนเลย
พิชัยแล้วก็โชคปีชานะครับ ปังปังปัง ก้อยสอง
เข้าไปท่าไหนแล้วพี่หลอง เออตั้งใจทำตั้งใจทำเร็ววันวันทูวันทูเร็ว จับคอจับคอ
เมาหมัดหมดเลยเนี่ย พูดยากกับมวยเมาหมัด เห็นผมทีไรก็คิดแต่เรื่องถ่านไฟเก่าเนี่ยผมวิ่งมาก็จะจะเอากับผมอีกแล้วเป็นเพราะอะไรเนี่ยเป็นเพราะอะไรเนี่ยนะ
มันเที่ยว
มันเขี้ยวครับยังไม่จำอีกเหรอ เออน่าเออน่า ถ่านไฟเก่าก็เริ่มมาแล้ว
ไปชาโดว์เลยชาโดว์เร็วเล่นลมเร็ว
น้องผมน้องผม น้องผมน้องผมโชคปีดา
แก
รอดูผลงานด้วยฝากติดตามเขาด้วยไว้นี้เนาะ ไว้นะครับกล้ามท้องก็เริ่มมาแล้ว ครับผมยุงก็เริ่มกัดเยอะ ยุงยุงมา จะไปสีทำกับไอ้ยามินนะกับพระจันทร์ชัยจะไป
สับขาสับขาเร็ว
ก้มนะไอ้สัตว์อย่าก้มนะ ไอพี่ก้มอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้แต่เปียกไปเหี้ยนู้นมองเห็นนกหวีดว่ะ
เร็ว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 
เย้
ดีใจจัดดู
ฝรั่งมันนอนกับผม เทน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 
ไปไปให้พื้นเร็ว
เทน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  เทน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 ไปไงคิมสายตาคนเรามันผิดกัน พวกฝรั่งมันตาสายตามันสู้คนไทยได้ไงอ่ะ อ๋อมันก็ได้มันก็ได้ เออก็มันก็ได้ มัวก็จกก็จกกัน
มาต่อไปแล้วต่อไปวางวางแล้ววาง
ว่ามันก็จกกันว้าว้าว้า
สลับสลับสลับบนขวาบนขวา
ว้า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 
บนทางขวาบนทางขวา
ดูมันว้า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  ว้า
มาเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวแล้วเต็มตัว
ว้า ว้าว้า
มา ไปเริ่ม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 
อยู่อยู่อยู่
บนขวาไอ้เอิร์ธคู่ใครอ่ะ เร็ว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  ไปวิดพื้นเลยเร็วเร็ววิดพื้นเร็วสิบทีเร็ว
ผมดีใจ ผมชนะผู้หญิงผมดีใจ ผมชนะผู้หญิงผมดีใจ เทนเทนเทน ยายไหน
ไปบนขวาบนขวา
ไหนสามสี่เร็วเร็วเร็ว เย้ไหนอันดีใจ เย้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  มากันมา มากัน นิดเดียวเลยคน
ไปลงพื้นสิบที
ไม่ก็จะลงมาให้น้อง
เจอแพ้ญี่ปุ่นครับ
เฮ้ย มึงเลยกูวะ
จะมากันมากัน
เฮ้ยมึงเลยได้ไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงเลยอ่ะ ต่อไปกูต้องจับ
โค้ชครับกระดูกมันผิดกันภูมิใจไทยโอ้โหเจอหำขีด แต่มันตึ๊บไปนี่เราต้อง
ตึบว่ะตึบว่ะ
มาต่อไปแล้วต่อไปเต็มตัว
โอ้ยกูแพ้ไอ้นี่กูฆ่ากากเลย
เอ้
เอ้ยเป็นไปได้อ่ะ
ย
โดนทุกรอบเลยอะ ขึ้นมือพังหมดเลย
เอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เร็ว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 
ไอ้ยพี่เดี๋ยวไอ้ทำไม่ดี
แพ้แพ้เด็ก
ไม่โดน
เสือคิมแพ้เด็ก
มันหยิบไม่โดน
จับไม่โดน
เอ้า
เสือคิมแพ้เด็กกูดิ
เอ็มเอ็มเอ็ม
ยังไม่ชนะใครสักรอบเลย
เอ็ ม
เอาลงพื้นด้วยครับ ยังไม่ชนะใครสักรอบเลยเลยคิดว่า
มวยคนเรามันเก่ากัน
ไม่ชนะใครเลย
พวกเด็กพวกนี้มัน
แม้แต่เด็กตัวเท่าลูกหมาก็ยังแพ้
ไอ้เด็ก
ทำไมวะ ไม่มีอะไรเลย
มาเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวแล้วเต็มตัว
พี่พื้นที่มือถลอกมาแล้ว
แบบนี้กันโอ้โห ปั๊มบื้อ
ขอชนะตังได้ไหมวะ
ปั๊มบื้อ
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ
เจอคนใต้ด้วยกันแต่ผมไม่อยากทำนะถ้าน้องอยากนะก็ให้นะไปนี่ ผม
มาเต็มตัวเต็มตัว
ผมคนใต้ผมใจใหญ่บอนี่
ไปเริ่ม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 
ถ้าน้องอยากชนะพี่หันหนังก็ได้เลย
เอาเอาเอาหันหลัง
เฮ้ยจะไป
เอาอย่าเข้ามาดิ
บอล บอลมันเอาตีนนะ
ไอ้กินแพ้ครับ
บอลตีนเกี่ยวนี่เปล่าไหมคน
โอ้ย
ลงพื้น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 
เขาให้กูเนี่ยเป็นร้อย
ไปวนขวาวนขวาเร็ววนขวาเร็ว
เอาว่าเอาว่าผม เอาว่าผมเป็นพื้นร้อยทีแล้วผมว่าไม่เล่นละผมว่าผมโดนทุกที เลิกก่อน
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใกล้ใกล้พี่ใกล้แล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันไม่มีครูพี่ใกล้ใกล้คนละอีกอีกสองอีกสองอีกสอง
เลิกเหนื่อยแล้ว
อีกสองอีกสองอีกสอง
เราลุกไปลุก
มาเต็มตัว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 ที่ ชู วันไปเริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้โหเจอนะ อายุสิบเจ็ดปีนะเพื่อนนะ พี่ไหม พี่เจอมวยรุ่นน้องผมผมหันหลังเล่นก็ได้
เร็ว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 
ไม่ทันใครเลย
แพ้แล้วเดี๋ยวกินแพ้แล้ว
ไม่เล่นแล้ว ยอม
เมื่อยวะคน
ยายตาดึงเลยเลยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อีกตาหนึ่งสู้ใจเดี๋ยวยึดปืนก่อนนะครับ
สุดท้ายสุดท้ายไปคืนก่อนไปคืนก่อน
เดี๋ยว
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายพี่ตา
มามาอีกชุดหนึ่งน้องๆแล้วอีกชุดเดียว
มาชุดเดียวชุดเดียวยอมแล้วยอมแล้ว มาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้าย ชุดท้ายเราเป็นเกมเกมต่อไปแล้ว
ชุดสุดท้ายแล้วน้องๆแล้วชุดสุดท้ายแล้ว
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
กลับกันแล้วเอ้า ไอ้รุ่นลูกรุ่นหลาน หนูอายุเท่าไหร่ลูก สิบเอ็ดแล้ว
มีแฟนแล้ว
สิบเอ็ดปี
มีแฟนแล้วด้วย
เอ้ยดีใจดีใจได้ชนะเด็กโอ้ดีใจดีใจดีใจ เส้นชนะมันก็เป็นของผม ไอ้หนูเองมันรุ่นหลานพี่เว้ย รุ่นหลานลุงร้อง ไปไปไป แม่อายุเท่าไหร่แม่ แม่ยี่แปดโอ้ย พ่อล่ะ พ่อยังไม่รู้พ่อก็ยี่แปดนะครับนะ ผมน่าจะรุ่นรุ่นลุงเขาครับ
รุ่นลุง
ลุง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 
ลุงหลองหลอง
แม่มันยี่แปดนะพี่สามหก
โอเคพักพักพัก rest two minute two minute
เดี๋ยว มือนี้ก็ถือว่าอะไรกับน้องๆมวนๆครับ
เดี๋ยวไปครบมีเกมหนึ่งมีเกมหนึ่ง
ครับพอละโอ้ ได้หมองเหมาะเลย พุ่นนะเขาเล่นกันอยู่บุ้มบุ้มพุ่นนะ นี่สุดยอดมวยซุ่ม มวยซุ่มครับ พางตัวดีเว้ยศรีบุกรพางตัวดีไหม สปีดนะครับสปีด มึงได้มาโชคพิชาเบอร์ป่ะเดี๋ยวนี้ฮะ เบอร์ได้เนาะ เขาให้วิ่งก็โชคพิชาไปวิ่งตัดเอาเบอร์ครับเดี๋ยวนี้ โอ้ย บรรยากาศครับสปีด ฝึกช้าๆด้วยความรวดเร็วนะครับ
เอาแล้ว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  ไอ้ตาไอ้ตาวิ่งเร็วด้วยโอ้ย
พิจิตใจโอ้พิจิตใจสับขาเลยเว้ย พิจิตใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชควิชาครับโชควิชา เฮ้ยโชควิชาโชควิชา เฮ้ย นี่ดีใจไหมครับพวกคุณเป็นฝ่ายชนะครับผมโชควิชา
ชนะเด็กชนะเด็ก
เออชนะเด็กเออนะ เออนะ
ชนะเด็กได้ไอ